สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Gear นะครับ Samsung Galaxy Gear มาพร้อมกับหน้าจอ 1.63 นิ้วนะครับ มีกล้องดิจิตอลความละเอียด 1.9 ล้านพิกเซล ถือว่ามีความคมชัดพอสมควรนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED มีความคมชัด มีหน่วยความจำในตัวเครื่อง 4 GB ถือว่าเพียงพอสำหรับการถ่ายภาพและติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับการใช้งาน SVI สำหรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่านสายนาฬิกานะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่าน Samsung Galaxy Gear ได้ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพิ่มเติมได้ภายหลังนะครับ Samsung Galaxy Gear ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้การใช้งานของคุณมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คือมันสามารถใช้ร่วมกับ Samsung Note 3 ได้ อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมเพลง การตรวจสอบการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ไม่เว้นแต่การโทรเข้าโทรออก เพียงแค่โดยคุณไม่ต้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ สามารถ กดลงที่ Samsung Galaxy Gear ได้เลยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอ Samsung Galaxy Gear ไว้เพียงเท่านี้ครับ